1 2 3 4 5เนื่องจากนำรถมาคันเล็กนะครับ ก็เลยต้องจัดเตรียมที่วางผลไม้ใหม่นะครับนี่นะครับ เด้อ <laughs> ว่าจันดี
เอาจากทาน
ยัง
เอาจากทานเนี่ย
อาจารย์ทาในเตียนี่ละชัดเจนแล้วเด้นี่นะครับสังเกตนะครับคนมาทำบุญจะหน้าตาดีทุกคนนะครับเนี่ยนะครับ <laughs> ว่าจันดีพ่อใหญ่วิ่งนะครับนี่พร้อมทีมงานนะครับเขามาที่ไหนถ่ายรูปน้ำกันมานี่สร้างฝนกำลังตกนี่มานะครับเก็บคนละ 2,000 นะครับค่าถ่ายรูปนะครับ หันหน้ามาทางกล้องเด้อนี่เด้อ เอายกขึ้นมาเด้อลองกองคนละลูกละลูกเด้อจะได้รู้ว่ามาเจ็บเด้อ 1 2 3ยิ้ม ตัวจริงเสียงจริงนะครับเก็บคนละ200ได้นี่เด้อ <laughs> ค่าถ่ายรูปนะครับนี่นะครับลองกองมาถึงแล้วนะครับเนี่ยกำลัง โอ้ยลงเฟซไม่ทันเลยนะครับถ่ายเยอะเหลือเกินนะครับ จะได้เก็บคนละ200ของร้อยนะครับค่าถ่ายภาพนะครับ โอ้เด้อนะครับตั้งอกตั้งใจนะครับคุณแม่เสนอคุณโยมวิชุนะครับอยากถวายผลไม้แก่ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเกาบอนะครับก็เลยนี่นะครับให้ทีมงานนะครับมาเก็บนะครับแม่ชีนี่เพิ่งมานะครับไม่ใช่มานานแล้วนะครับเนี่ย หลังจานเพิ่งจะเสร็จนะครับเนี่ยส่วนครูบาอาจารย์นี่เปียกปอนแล้วนี่ทีมงานตัวจริงนะครับเสียงจริงนะครับ เด้อพระอาจารย์พระครูไปนำเอาเข่งมาเพิ่มนะครับ ดูมาหาแมวไว้นะครับนี่กระเป๋านี่กระเป๋ามังคุดนะครับ <laughs> เด้อนะครับ โอ้ยมันไม่ใช่ง่ายเด้อตอนฉันละง่ายนะครับแต่ก่อนเก็บนี่ยากนะครับ ก็เลยต้องจัดใหม่นะครับเพราะว่าผลไม้โยมเตรียมไว้ถวายเยอะนะครับ เสียดายนะครับรถ6 ล้อคันหนึ่งของวัดยังว่างอยู่นะครับน่าจะเอามาด้วยนะครับ เด้อ <laughs> เมื่อวานนี้เป็นอารมณ์อีกแบบหนึ่งนะครับวันนี้รถมันเล็กนะครับ
อยู่พุ่นก็หลายเด้
เนาะ
ทั้งพี่หน่วย
เพิ่นถาอยู่หุ่นบ่
อยู่ในวางอันสวนถ้ำนั่นล่ะเจ้าค่ะ
อยู่สวนถ้ำบ่เสียดายไม่เป็นไรเราเหมารถ10 ล้อคันใหม่อีกเนาะ
แม่นเจ้าค่ะต้องเพิ่นต้อง
โอ้ยเด้อนะครับ
มีอีก
ได้ยินว่าญาติโยมทางโป่งน้ำร้อนนะครับ
โลแล้วแม่ยิ้มแม่ยิ้มมา
ก็เตรียมไว้เหมือนกันนะครับยังนะครับสิทธิ์นี้จะได้เฉพาะโยมนะครับพระหมดสิทธิ์แล้วนะครับแม่ขาวแม่ชีก็หมดสิทธิ์แล้วนะครับซิมมันกันหวานอีหลีบ่นะครับนี่แกะกับมือเลยนะครับเนี่ย
ให้พระซิมก่อน
พระซิมจะได้เบิดเวลาแล้ว <laughs> นะครับหมดสิทธิ์แล้วนะครับมีโอกาสเฉพาะคนหน้าตาดีเท่านั้นนะครับที่จะได้รับประทานนะครับ
ไม่ได้เกิน
จากสวนแท้นะครับเนี่ยเข้มอยู่บ่เนี่ย
หวานนี้ครับอาจารย์
หวานดี
หวานจริง
<laughs> นี่นะครับเนี่ยอิจฉาพ่อใหญ่วิ่งจังเลยนะครับ
กำลังแม่ชีกำลังสอย
โอ้นี่นะครับนี่นะครับนะครับนะครับเคยสอยแต่มะละกอนะครับมาเจอสอย มังคุดนะครับ โอ้ย นะครับ ตอนเอาจริงมันไม่สนุกอย่างนี้เด้อนะครับ สนุกเฉพาะตอนถ่ายภาพนี้นะครับเนี่ย เวลาไปเก็บจริงๆเนี่ยไม่เหมือนอย่างนี้นะครับ
จานมหา
อย่าง นู่นนะครับ โยมพ่อชัย กับไผในทั้งในคือนั่นคือ พ่อใหญ่บันพ่อใหญ่เติมนะครับ อยู่ด้านในนี่นะครับกำลังเหลือผลไม้ให้มันอยู่ นะครับ ที่สูงขึ้นนะครับ เพื่อจะได้บรรจุได้เยอะนะครับ สังเกตนะครับ คนอยู่ด้านในนี่จะหน้าตาหนุ่มทุกคนนะครับ <laughs> เด้อนะครับ ไม่รู้ <laughs> โอ้ยเว่าไปเว่ามาไปว่าเป็นในวันนี้ <laughs> นะครับ ไม่รู้สามีใครนะครับ ถอดเสื้อใส่เลยนะครับ <laughs> โชว์ลายเสือเลยนะครับ วันนี้นะครับ ทุ่มเทสุดชีวิตนะครับ เมื่อวานยังมาบ่นอยู่ว่าผลไม้มันน้อยนะครับ แต่วันนี้ <laughs> เริ่มจะว่าเราจะมีที่นั่งกลับหรือเปล่านะครับเนี่ยกลับวัดบ้านโกบอนะครับ เดิม พ่อใหญ่เติมกับพ่อใหญ่บันนะครับสองพ่อใหญ่ด้วยกันนะครับ แข็งแรงนะครับเนี่ย อยู่ใกล้ผลไม้นะครับ เด้อเตรียมไปถวายครูบาอาจารย์วัดบ้านเกาบอนะครับ โยมเขาชิมดูแล้วนะครับ มังคุดนะครับ อร่อยมากนะครับ แต่พระนี่หมดสิทธิ์แล้วนะครับเนี่ย เด้อเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเดี๋ยวจะไปที่อื่นอีกนะครับ